สวัสดีค่ะ วันนี้มุมมุมมี่เข้าครัวค่ะ วันนี้จะมาทำปลาจาระเม็ดดำทอดค่ะ ปลาจาระเม็ดดำซื้อมาจากตลาดนะคะ เสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาด เสร็จแล้วก็ บั้งให้เรียบร้อยค่ะ คือเจียนนะคะ เจียนแบบนี้ค่ะ แล้วแต่คนจะชอบเจียน บางคนก็ชอบเจียนแค่2แถบ บางคนก็ชอบเจียน4แถบ แล้วแต่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำปลามาล้างทำความสะอาด เสร็จแล้วเราก็มาหมักเกลือค่ะ หมักเกลือทิ้งไว้สัก10นาทีค่ะ แล้วเราจะนำปลาไปทอด ค่ะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวพอให้เนื้อเกลือเข้าซึมเข้าในตัวปลานิดนึงแล้วเราก็จะนำไปทอด ค่ะ ตั้งกระทะให้ใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วเราจะนำปลาลงไปทอดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามากลับปลากันค่ะ น่าจะเหลืองแล้วค่ะ แค่นี้เราก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรารออีกข้างหนึ่งเหลืองก็สุกเรียบร้อยค่ะ ค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ